บ้านนั้นมีอยู่มากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายระดับ ซึ่งแต่ละที่นั้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 บ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 Pensmore บ้านที่มีชื่อว่า Pensmore หลังนี้ตั้งอยู่ในรัฐมิสซูรีของสหรัฐอเมริกา มันเป็นบ้านที่มี 5 ชั้น 13 ห้องนอน 14 ห้องน้ำ มีพื้นที่ทั้งหมด 6,700 ตารางเมตร ซึ่งความพิเศษของบ้านหลังนี้อยู่ที่โครงสร้างอันแข็งแกร่งของมัน มันมีผนังที่หนา 12 นิ้ว ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว พายุทอร์นาโด กันกระสุนได้ และสามารถต้านทานแรงกระแทกจากระเบิดได้ ซึ่งความแข็งแกร่งระดับนี้ ประเมินกันว่ามันน่าจะอยู่ได้ยาวนานถึง 2,000 ปี และบ้านหลังนี้ก็เป็นของชายที่มีชื่อว่าสตีเวน ฮัฟ ผู้ที่เป็นทั้งนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์และเจ้าหน้าที่ CIA อันดับที่ 9 The One The One เป็นบ้านของชายที่มีชื่อว่านายเนียมี ที่มีอาชีพเป็นผู้ผลิตภาพยนตร์และนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มีพื้นที่ 6,875 ตารางเมตร มี 20 ห้องนอน 30 ห้องน้ำ ภายในบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งมีขนาด 465 ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำ 4 สระ มีโรงจอดรถที่สามารถจุได้สูงสุด 30 คัน มีโรงภาพยนตร์ IMAX หรือแม้แต่ไนท์คลับขนาด 790 ตารางเมตรก็ยังมี อันดับที่ 8 วิลล่าเลโอโปดา บ้านหลังนี้ก่อสร้างขึ้นมาในช่วงปี 1929 ถึงปี 1931 ตั้งอยู่ที่ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าออกเดนคอตแมนจูเนียร์ มันมีพื้นที่ 7,432 ตารางเมตร มี 11 ห้องนอนและ 14 ห้องน้ำ ซึ่งนอกจาก location และความสวยงามอลังการของมันแล้ว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 นั้น มันยังถูกใช้ในฐานะของโรงพยาบาลทหารอีกด้วยซึ่งในปัจจุบันมันก็อยู่ภายใต้การครอบครองของมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย โดยได้มีการประเมินกันว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ 500 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ 7 ลาลิเวอรี่ ลาลิเวอรี่ตั้งอยู่ที่ปาล์มบีชของรัฐฟลอริดา ครอบครองโดยซีเดลมิลเลอร์ที่เป็นเจ้าของบริษัท Matrix Essential มันมีพื้นที่ 7,862 ตารางเมตร ตั้งอยู่ใน location ที่ดีมากๆ ด้วยความที่มันมีบรรยากาศที่สวยงาม ทำให้บ้านหลังนี้ถูกใช้เพื่อจัดงานอีเวนต์และงานการกุศลต่างๆอยู่บ่อยครั้ง โดยในพื้นที่ปาล์มบีชมันเป็นโซนที่มีราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงมากๆ ซึ่งในกรณีของลาลิเวอรี่นั้นในปี 2019 ได้มีข่าวออกมาว่านายซีเดลมิลเลอร์ได้ขายมันออกไปในราคา 111 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งน่าจะเป็นสถิติสูงสุดในรัฐฟลอริดา อันดับที่ 6 วิทานเฮิร์ส นี่คือบ้านที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ในลอนดอน เป็นรองเพียงแค่พระราชวังบักกิงแฮมเท่านั้น มันถูกสร้างขึ้นมาในช่วงปี 1913 ถึงปี 1920 ด้วยพื้นที่กว่า 8,361 ตารางเมตร ภายในมีห้องทั้งหมด 65 ห้อง ซึ่งถูกใช้ในหน้าที่ที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น มีห้องนอน 25 ห้อง มีห้องวาดภาพ ห้องอาหาร ห้องเรียนหนังสือ และห้องบอลรูมขนาดใหญ่ที่มีความกว้าง 21 เมตร สูง 6 เมตรอีกด้วย ภายในมีการตกแต่งที่คลาสสิกและหรูหรา มีพื้นที่ทำจากไม้โอ๊กและผนังไม้วอลนัทแกะสลัก อีกทั้งยังมีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัยต่างๆมากมาย โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บ้านหลังนี้ก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่หลายต่อหลายครั้ง และมีการซื้อขายเปลี่ยนมืออยู่หลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าของในปัจจุบันคาดว่าน่าจะเป็นมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่มีนามว่าอันเดรกูยิฟ อันดับที่ 5 Modern Versailles นี่คือบ้านที่มีชื่อว่า Modern Versailles ตั้งอยู่ในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา มันคือบ้านของผู้บริหารเวสเกตรีสอร์ทอย่างนายเดวิดและแจ็คกี้ซีเกล มีพื้นที่ 8,361 ตารางเมตร มี 30 ห้องนอน 15 ห้องน้ำ 11 ห้องครัว และมีสระว่ายน้ำอีก 6 สระ โดยห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น มันมีขนาดมากถึง 742 ตารางเมตร ภายในมีการตกแต่งที่คลาสสิกหรูหรา แต่คงไว้ซึ่งความสะดวกสบายจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ จนทำให้มันเป็นที่หมายตาของมหาเศรษฐีมากมาย ซึ่งนายเดวิดและแจ็คกี้ซีเกลได้เคยกล่าวว่าถ้ามีผู้ใดยินดีจะจ่าย 100 ล้านเหรียญสหรัฐก็ค่อยมาคุยกัน และถ้าหากว่ามันถูกขายไปในราคานี้จริงๆ โมเดิร์นแวร์ไซน์ก็จะกลายเป็นบ้านที่มีราคาซื้อขายแพงที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของสหรัฐไปทันที อันดับที่ 4 ซาฟาแมนชั่น มาถึงบ้านที่อยู่ในทวีปอเมริกาใต้กันบ้าง โดยบ้านหลังนี้มีชื่อว่าซาฟราแมนชั่น ตั้งอยู่ที่เมืองซานเปาโลของประเทศบราซิล มันคือบ้านขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ 1870 ตารางเมตร ภายในมีห้องต่างๆไม่ต่ำกว่า 130 ห้อง ซึ่งรูปและข้อมูลภายในของบ้านหลังนี้ก็ไม่เป็นที่เปิดเผยออกมามากนัก แต่ที่แน่ๆ มันคือบ้านของนายโจเซฟซาฟราที่เป็นมหาเศรษฐีชาวบราซิล ซึ่งตัวเขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงมากมายทั่วโลก และมีความมั่งคั่งสุทธิในปี 2020 อยู่ที่ 23,200 ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 Biltmore Estate บ้านที่ดูสวยงามหลังนี้มีชื่อว่า Biltmore Estate ตั้งอยู่ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐอเมริกา มีพื้นที่ทั้งหมด 16,623 ตารางเมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 1895 ด้วยสถาปัตยกรรมอันสวยงาม มีห้องพักไม่ต่ำกว่า 250 ห้อง 43 ห้องน้ำ 65 ห้องเตาผิง มีห้องสมุดที่เก็บหนังสือได้ 23,000 เล่ม หรือแม้แต่ลานโบว์ลิ่งก็ยังมี ซึ่งในอดีตนั้นในช่วงปี 1930 เจ้าของได้เคยเปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาพักอาศัยได้ ในฐานะของโรงแรม 4 ดาว และด้วยความสวยงามอลังการแบบนี้ มันจึงเป็นอีกหนึ่งบ้านในฝันของมหาเศรษฐีมากมาย อันดับที่ 2 แอนทิเลีย แอนทิเลียตั้งอยู่ที่นครมุมไบของประเทศอินเดีย และแม้ว่าพื้นที่ในแนวราบมันจะสู้บ้านหลังอื่นที่กล่าวมาแล้วไม่ได้ แต่ถ้าหากมองในพื้นที่แนวตั้งมันย่อมไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน มันเป็นบ้านที่มี 27 ชั้น ด้วยความสูง 173 เมตร มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ 37,162 ตารางเมตร และพื้นที่แต่ละชั้นก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุและคอนเซปต์ที่แตกต่างกัน มีต้นทุนในการก่อสร้างทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งแอนทิเลียที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ของใครที่ไหน มันเป็นของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในเอเชีย อย่างนายมูเกสอัมบานีที่ตัวเขามีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ 8,500 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 2.41 ล้านล้านบาท อันดับที่ 1 พระราชวังอิสตานานูรันอีมาน พระราชวังอิสตานานูรันอีมาน เป็นที่ประทับของสมเด็จพระราชาธิบดีฮัสยีฮัสซานันโบเกีย มูอิสัดดินวัดดาวละ สุลต่านแห่งบรูไนและพระบรมวงศานุวงศ์ พระราชวังแห่งนี้มีจุดเด่นที่โดมสีทองซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ซึ่งสีทองที่เห็นนี้ก็ทำมาจากทองคำแท้ ภายในมีการตกแต่งหรูหราอลังการ มีการเลือกใช้วัสดุที่สวยงามที่สุด ดีที่สุดและแพงที่สุดจนทำให้ต้นทุนก่อสร้างสูงถึง 1,500 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีพื้นที่ทั้งหมดเกือบๆ 200,000 ตารางเมตร จนพระราชวังอิสตานานูรันอีมานแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลก